สวัสดีนะครับ มาพบกับเรานะครับ ในช่องพลายแซมสันคนเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs> นี่ก็อยู่ในซุ้มนะครับพลายแซมสันคนเมืองที่เก่าเวลาเดิมนะครับ
เวลาอะไรเวลาเดิม
เวลา 4 โมงเย็นนะครับ
เดิมยังไง
เดิมก็เหมือนทุกวันนะครับ เหมือนกันทุกวัน
อ๋อตรงกันเป๊ะ
ตรงกันทุกวันนะครับ ไม่มีวันคลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า
อ๋อ
วันนี้นะครับพ่อใหญ่คำมี ไปอะไรนะเขาเรียกว่าไปทำงาน
เป็นยังไง ไปทำงานที่ซุ้มเขียวมานะคะ
ไปทำงานที่ซุ้มเขียวแต่ว่า
วายอ้าปากทำไมเนี่ย อะไรเนี่ยนะดู มากินกล้อง
คือยังไม่เสร็จงานนะครับ แต่ว่าหนีมาก่อนนะครับ
โอ้ยังไม่เสร็จงาน
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร ได้ยินบอกบ่นว่าไม่มีหญ้ากินนะครับ
อ๋อ
ไม่มีหญ้ากินก็เลยมา
พาพ่อใหญ่กลับซุ้มก่อน
กลับมาซุ้มมาก่อนนะครับ ก็มาเมื่อกี้ก็มาโยนหญ้าตรงนี้แหละครับ เมื่อกี้
<laughs>
โยนไป3 โหบนะครับ
ฮะสามหอบเลยเหรอ
ใช่ครับหมดนะครับหมด
โอ้สงสัยเพราะว่าเนาะซุ้มเขียวก็คือช้างหลายเชือกนะคะ จะมาให้เน้นแต่พ่อใหญ่คำมีเชือกเดียวมันก็
วันนี้ไม่มีหญ้าครับไม่มีหญ้า
ไม่ได้อ๋อวันนี้ไม่มีหญ้าแล้วคันไรอะไรวันนี้
ครับ ไร่น่าจะไร่ผลไม้หรือเปล่านะครับ
กล้วยเนาะเมื่อวานเราเห็นกล้วยเยอะ
ใช่ครับ ครับก็เลย
น่าจะเป็นผลไม้กับกล้วย
แต่ทุกวันนี้ผู้ใหญ่คำมีเริ่มปรับสภาพได้แล้วนะครับ
เพราะว่าไม่มีสับปะรด
ไม่มีสับปะรดไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ
เออ
โอ้ วันนี้ควานได้อะไรมานะครับนู่น
ไม่มีสับปะรด
นู่นน่ะ ได้อะไรมาครับวันนี้โอ้ได้อ้อยมา 3,000 มัด
<laughs> เดี๋ยววันนี้ควานเต้ยบริการอะไร
เดี๋ยวมาดูครับว่า
โอ้โหอาจารย์ของเราคนดูแลโอ้
คนดูแลนะครับนี่คือ เป็นคนที่ถูกกันมากนะครับถูกกันมากดู
เป็นทีมงานปูนีใช่ไหม
สวัสดีครับใช่ครับทีมงานจุยครับ
<laughs> นี่เป็นทีมงานปูนีนะโอ้ได้เป็นทีมงานคุณปูนีเลย
ทีมงานจุยครับทีมงานจุย
มา
ให้บุรีเป็นหัวหน้าทีมงานนะครับ
ก็เลย มาบริการพ่อใหญ่คำมี ดูค่ะเพราะอะไรนะคะไปดูกัน
ที่พ่อใหญ่คำมีนะครับ ถ้าคนนะครับก็ว่า เยี่ยวไม่พ้นกางเกงนะครับ
โอ้ยังไม่พ้นกางเกง
ครับเหมือนควานนะครับมันเห็นไหมครับควานมาแล้ว
โอ้หนุนมาแล้วค่ะหนุน
ควานมาแล้ว
โอ้ได้อ้อยมา
ไปตัดอ้อยมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ
แบกบักใหญ่
ตัดอ้อยตัดมาน้อยพูดช้างในซุ้มมีตั้ง8-9 ตัว
ได้กินเชือกเดียวใช่ไหม
ไปกินแต่พ่อใหญ่คำมีเชือกเดียว ฮะมาจานเอามาตามมาทุบเลยจาน มาเลยเดี๋ยวเช็คให้คุณ
นะเนี่ยค่ะ พ่อใหญ่คำมีบอกว่าถ้าเป็นคนก็คือเยี่ยวไม่พ้นกางเกง
เยี่ยวไปพ้นกางเกงแล้วเห็นไหมนี่เยี่ยวหยดเต็มแถวนี้อยู่
ก็เลย หยดเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ตรงนี้นะคะนี่
ดูครับควานเก่านะครับนี่
อ๋อ ควานเก่า
เดี๋ยววันหลังครับบูนีบอกว่าจะขี่ให้ดูนะฮะ
ขี่พี่แซมนะ ฮะอะไรนะ
ไม่เอาไม่เอา นี่
โอ้
นี่
ให้ขี่พี่แซมแล้วไม่เอาไม่เอานะ
ปู
หนี
ไปแล้ว
นี้ไม่เอาปูนี้ไม่เอาวัน
ไปเลย โอ้ ไม่เอาอย่างเดียว
ขนาดพ่อใหญ่คำมีก็ยังไม่เคยขี่เลย มีแต่เรียกจูงเอา
ตายตายตาย
โอ้
ปูนี้ไม่เอาปูนี้ไม่เอา
บริการโอ้โหถมที่ให้พร้อมไม่ให้เฉอะแฉะนะคะพื้นที่ จะได้กินนอนสะอาดสะอ้าน
ดูแลนะครับเหมือนช้างในครอบครัวนะครับ
ดูแลเอาก็มาอยู่ในซุ้มแล้ว ก็ดูแลกันค่ะ
ใช่ครับ ดูแลกันไป ช่วงที่ลำบาก
ยังเตยพุ่นทั้งพุ่นประเทศอย่างล่ะ พุ่นไหมนั่ง
แต่มันไปก็ผมผ่านเลยไปเศร้าอ่ะทุกบ้านเลย
พุ่น
เราฝ่ายผู้บริหารนะครับ ต้องคุมแบบนี้
โอ้ฝ่ายบริหารคุมงาน
นั่นเป็นกรรมกร
ทุนนี้ไม่เอาเลย
ตัวนี้ไม่เอาเลยครับผู้นี้ไม่เอาเลย
<laughs>
ว่าจะให้ช่วยเลี้ยงช่วยขี่แห่งานหน่อย ให้ผู้ใหญ่คำมีอยู่บ้านให้ขี่พี่แซมนะครับไปแห่งาน
หัวเราะอย่างเดียวไม่มีอะไรจะพูด อย่างเดียวนั่นยางไปประมาณสั่ง กลัวพี่แซมเดินไปหาบุญทรงนี่สิ
ยิ่งแล้วก็ใหญ่
วันนี้คือยางไว้อยู่ยางบ่สะบ่เซ่เลย ฮะ
เดี๋ยวจะไป
มาสิไปอีกเลยดิ
กันว่า ทำเช้าแรงไปบ่
ทำตาถามเบิ่งไงที่แรกวันนี้คุณปูนีบอกว่าจะไปอุดร ตอนเช้านะคะ แต่พอสายๆมาอ้าว เห็นยังอยู่ ไม่รู้เป็นยังไงเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะคะนี่ยังไม่ได้ถามเลยเจ้าถามหรือยัง
ยัง
เมื่อเช้ายังไม่ได้ถามเลยใช่ไหม
ยัง
เพราะว่าเมื่อวานคุณปู่บอกว่ามีโครงการจะไป
โครงการเลี้ยงช้างเยอะวันนี้
อุดรโอ้ บริการทุกเชือกนะคะมีกล้วยมาฝากจะไปทำงานที่ซุ้มเขียวมานะคะวันนี้ <coughs> พ่อใหญ่คำมีก็ไป ปู่ได้กล้วยมาเพราะว่าวันนี้ไม่มีหญ้าเนาะน่าจะเป็นกล้วย ก็ได้กล้วยมาฝากทุกเชือก
อีก4 ปุ้งกีพอไม่ต้องเอาเยอะหรอก
อี กสีปุ้งกี้อ่ะ ก็ไม่ได้ไปไกลนะคะ
ธรรมดาก็เป็นหน้าที่ของควานนะครับ
ควานไหน
เอ้า
ควานเจ้าของนะ
นี่ไงครับควานคนดูแล ใครมาอีก นู่นนะครับนู่นครับควานคน
โอ้โอ้ ไปนู่นนะคะบริการทุกเชือกจริงๆค่ะได้กินทุกเชือกโอ้ทั้งแม่น้อย ทั้งน้ำอ้อย
นะอีกสองจาน ก็หันหน้าบ้านนึงก่อนสิ
<laughs>
ต้องหึง
ก็ยืนกินแบบสบายสบายนะคะ
ว้าว
มีคนดูแลมีควานดูแล
เนี่ยครับคือความเป็นอยู่ที่อยู่ในซุ้ม น้ำเงินนะครับก็
อยู่ซุ้มน้ำเงินก็จะสบายแบบนี้นะคะ
จะดูแลดีนะครับ
มีคนดูแลให้ดี
ได้ได้ ได้ได้
ไม่ต้องแบบนอนกับดินกินกับโคลนนะคะโอ้ไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ต้องตากแดด
นอนกับดินอยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องกินกับโคลน
ก็ถือว่าเป็น ช้างที่โชคดีนะครับ โชคดีมากที่ได้มาอยู่ในซุ้มเรา อ่ะป้อนละจารย์ ดูควัน มันไม่ใช่อะไรนะครับนี่ เหงื่อไหลนะครับเหงื่อไหล
อะไร
เหงื่อไหล
เอาโอเคเนาะ
โอเคครับไหนดมดูสิมีกลิ่นไหม
โอเคนะ
ที่คุณว่า
ดมอะไร
ดมดินครับดมดิน
ให้จานเตยถึงวันลอตเตอรี่นะเด้อพยายก็มีเอ้อเพิ่นว่า
ได้ยินบ่
เฮ็ดหมองอยู่หมองกินให้ดีแล้ว
ได้ยินบ่พ่อใหญ่
โอ้โหคอเป็นชั้นมาก
หูใหญ่ครับพ่อใหญ่หูใหญ่
หูใหญ่มาก
หูใหญ่
นี่ช้างถ้าเขามีอายุนี่เขาจะดูตรงที่ใบหูใช่ไหม
นี่ตรงนี้ครับนี่
นี่ดูตรงใบหูนะคะนี่
จะพับลงมาเยอะ
ถ้าพับเยอะก็แสดงว่าอายุเยอะแล้ว
ใช่ครับ นี่ถ้าช้างนี่ให้โหนกตรงนี้สวยๆแบบนี้ครับนี่
นี่หนูสวย
โหนกสวยโด่ง อันนี้สูงๆนะครับ ตรงนี้
หัวเชิดเชิด
หัวเชิดมันจะถูกลักษณะเห็นไหมผู้นี้ก็เลยชอบพ่อใหญ่คำมีนะครับ
จะเป็น อ๋อ
แต่ถ้ามีงาสองนะจะเจ๋วกว่านี้นะครับเนาะ
หูก็ใหญ่หนูก็ใหญ่
ขาใหญ่
แขนขาก็ใหญ่
ใหญ่ปากใหญ่
ปากใหญ่นี่เลี้ยงง่ายใช่ไหม
เลี้ยงง่าย แต่ว่านี่สงสัยจะฟันไม่ค่อยดีครับเลยเลี้ยงยาก
ใช่ก็ตามอายุเนี่ยเนาะแต่
แต่ว่าช่วงนี้ก็ดูกับว่าเหมือนจะกินหญ้าหมดนะครับเนาะ
อ่ะ ระยะอ่อนมาอีกแล้วค่ะระยะอ่อนมาเสิร์ฟอีกแล้ว
จ้าชิมเลยส้มเลยเนาะ โยนนอนน้อยจ้าชิมเลย
โอ้หิวเนาะ มองไปส้มใจจ้านั่งเนาะ ถึงแล้วตอนนี้เรียบร้อยเสิร์ฟ
ไป
เสร็จงานนะคะวันนี้
สถานที่ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วไม่เจ๊ไม่จืดแล้ว
จะชมแต่ละเชือกตอนนี้คือช่วงเย็นนะคะคลิปนี้คือ ช่วงเย็นนะคะหลังจากที่ทำความสะอาดทุกเชือกแล้วนะคะนี่ บ้านทุกเชือกก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ รอเวลา
เดี๋ยวก็ เราเวลาโยนอาหารตอนเย็นครับ
โยนอาหารรอบเย็นอีกรอบนะคะ
ที่เดี๋ยวจะพูดให้ด้วยฟังแล้วที่ไม่ได้ใส่โปกนะครับนี่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะได้ให้เขายืดเส้นยืดสายนะครับ
ไหน ไม่ได้ใส่ปลอกคือปลดออกบ้างใช่ไหม
ครับนี่ครับเดี๋ยวจะกดไว้นะครับนี่ครับ เพราะว่าถึงเวลาเราเข้านอนนะครับถึงจะใส่นะครับ เพราะว่าเวลานอนนี่ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะหลุดหรือว่าหายได้นะครับ
โอ้ มีบริการพ่อใหญ่ธงด้วยครับ นู่น โอ้สองพ่อใหญ่ได้กินหญ้า
เด็กๆอดแล้วกัน
เด็กๆดูธันวาดูธันวาอยู่ไม่เป็น เห็นพ่อใหญ่กินหญ้า
ประท้วงนะครับประท้วง
ให้ถามคุณปู่ได้ไปไหมอุดร
โอ้ย เฮ้ย
หูไม่ค่อยดีนะหูไม่ค่อยดี
ขึ้นไปนะไป บ้านดุง ไม่ได้ไปแล้วบ่
สรุปว่าปู่บอกว่าไม่ได้ไปแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานแกมาบอกไว้ว่าแกจะไปตอนเช้า สรุปว่าคุณปูนีก็ไม่ได้ไปแล้วนะคะพัก ไม่ได้ไป
รถไปไม่ได้ครับ
ฮะรถไปไม่ได้
ภาษีขาด
อ๋อ
พรบขาด
รถพรบขาดไปไม่ได้ <coughs> ไปไม่ได้ก็อยู่นี่ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ปลอดภัย เนาะเพราะว่าจากนี้ไปอุดรนี่ก็ไกลพอสมควรนะคะ แล้วยิ่งแกมีอายุแล้วขับรถคนเดียวช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วย
สวัสดีครับมีอะไรรับด้วยนะพ่อ
เนาะ ก็ให้ดู ค่ะโดยรวมค่ะตอนนี้ก็บริการทุกเชือกแล้วทำความสะอาดเสร็จทุกเชือกนะคะดูสะอาดสะอ้าน ซุ้มของเราก็จะสะอาดสะอ้านหน่อยนะคะดู ทุกเชือกจะไม่มีแบบว่าสกปรกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะในช่องของเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ